วันนี้ วันจันทร์ที่ห้ากุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระครูประทีปรัตนคุณ จะบรรยาย เรื่อง เมื่อดวงเราไม่ดี เราควรแก้ดวงของเราอย่างไรบ้าง พระครูจะชี้แนะให้ทุกท่าน ได้ นำไปแก้ และทำให้ดวงของเราดีขึ้น การแก้ดวง ของเรามีอยู่หลาย อย่างเช่น วิธีที่หนึ่ง ให้เราต่อดวงชะตา ให้พระผู้ปฏิบัติผู้ทำความเพียร ในพระศาสนา เป็นผู้ สวด ธาตุต่อชะตา หรือต่อดวง ให้ดวงของเราดีขึ้น ชะตาขาดนั้น คือโชคไม่ดี คนอื่นชอบรังเกียจ คนอื่นๆชอบมาพานหาเรื่อง ชอบมีอุปสรรค มาขวางกั้นทุกสิ่งอย่าง การเงินนั้น ก็ไม่ดีเลย ส่วนธาตุลมนั้น มักเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อย มีโรคมาเบียดเบียนในร่างกาย หลายโรค แล้วจะ แล้วแต่ท่านใดจะประสบ กับโรคใด วิธี ที่สอง คือให้พระผู้ปฏิบัติทรงศีล ในพระพุทธศาสนา เป็นผู้รดน้ำมนต์ให้การรดน้ำมนต์นั้น จะดีอยู่หลายอย่าง เช่น คนเราเกิดมา มัก จะมี ผีพรหมผีพายอยู่ในร่าง บางคนก็ถูกมนต์ดำเขาบ้างบางคนก็ถูกน้ำมันพราย บางคนก็ถูกคุณไสย นี่แหละเขา เสก พิษเปรตพิษมารเข้าสู่ในร่างกายเราเพราะฉะนั้น คนเรา ต้องแก้ด้วยวิธีให้พระปฏิบัติผู้ทรงศีลรดน้ำมนต์ให้ ชำระล้าง พรหมพายหรือ ผีทั้งหลายออกจากร่างจากกายเราไป ทำให้ดวงของเราดีขึ้นเสนียดจัญไรทุกอย่าง ให้พระ รดน้ำมนต์หรืออาบน้ำมนต์ให้ ชำระล้าง สิ่งชั่วร้ายออกจากร่างกายไป แล้วก็วิธี ที่สาม เราต้อง ทำบุญถวายสังฆทานให้กับตนเองหรือจะถวายในวันเกิดก็ได้ แล้วจะเรา แล้วแต่เราจะทำ วิธีทำบุญนั้นเราก็ ต้องหาอาหาร ชุดเสื้อผ้า ผ้าห่มหมอนเสื่อ ทุกสิ่งอย่าง มีข้าวมีน้ำ อาหารเครื่องกับแล้วก็ สิ่งของต่างๆที่เราพร้อมหรือไม่พร้อมก็แล้วแต่เราจะถวายทาน แต่ว่าอย่าให้ขาดอาหารในทุกครั้ง แล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องใช้ของสอยเรา สำหรับเราใช้อยู่เป็นประจำทุกวัน แล้วก็ อย่าง เครื่อง สักการะบูชาธูปเทียนหรือดอกไม้สดอย่างเงี้ย แล้วก็ทานแสงสว่างด้วยแล้วก็พวกหลอดไฟครบชุดทั้งสายปลั๊กเสียบ หรือ สบู่ยาสีฟันเครื่องกินน้ำร้อนของเราเราทานได้หมดแหละ เครื่องดื่มเราดื่มอะไรบ้าง เครื่องกินน้ำร้อนของเราเรากินอะไรบ้างเราก็ต้องซื้อสิ่งนั้นละถวายทาน แล้วก็ทานอาหารผลไม้ทุกอย่าง อย่าทานเนื้อสัตว์ในวันเกิด ทานเนื้อสัตว์ไม่ได้ต้องทานเป็นอาหารเจ เราจึงจะมีโชคมีลาภดี สวรรค์ก็จะให้อภัย แก่เราเราก็จะมีอานิสงส์สูง นี่แหละการทำบุญสังฆทาน แล้วก็เมื่อทำแล้วก็กรวดน้ำอุทิศให้ จิตวิญญาณของสัตว์ จิตวิญญาณของเจ้ากรรมนายเวร จิตวิญญาณของญาติเราทุกคนด้วย นี่แหละ จิตวิญญาณเขาจะได้มาไม่ไม่มาทำโทษเรา นี่แหละวิธีที่สามคือถวายสังฆทานให้กับตนเอง ส่วนใหญ่เราจะเป็นคนที่เกิดมาเราไม่ค่อยสร้างบุญ สร้างกุศล ในพระศาสนาส่วนใหญ่ก็จะหาเลี้ยงชีพตนตนเองในแต่ละวัน ไม่เคยเข้าวัดนี่แหละ ถ้าเราไม่ให้ทาน อายุเราก็จะสั้นลงสั้นลงสั้นลงไปเรื่อยๆอายุก็จะไม่ถึงห้าสิบปี ก็จะไปก่อน นี่แหละเพราะว่าขาดบุญ ส่วนใหญ่คนที่ขาดบุญนั้นอายุจะไม่ค่อยยืนเพราะว่าเราทำบาปทุกวัน เราฆ่าสัตว์เรากินเนื้อสัตว์ทุกวัน ทำร้ายคนอื่นหรือผิดในศีลห้าเนี่ยแหละ เราทำบาปกรรมมาเยอะนี่แหละเราจะไม่ให้ทานได้อย่างไร เราต้องถวายสังฆทานให้กับตนเองไถ่ถอน โทษฐานที่เราทำผิดมา นี่แหละต้องทำบุญให้กับตนเอง เราต้องทำไปเรื่อยๆในการทำบุญนั้นจะดีมากถ้าเราทำอยู่บ่อยๆปีหนึ่งสองสามครั้งทำสังฆทานทดแทนให้กับตนเอง หรือใครจะทำทุกวันก็ยิ่งดี พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดของเราก็จะได้กินข้าวกับเราทุกวัน ถ้าเราทานให้ทานทุกวันถ้านานๆเราจึงทานครั้งหนึ่งก็ ท่านก็ไม่ค่อยให้อภัยคนที่สิ้นชีวิตไปท่านก็หิวเหมือนกันกับเรานี่แหละ เราจึงได้ทำบุญกรวดน้ำให้เขา นี่แหละ วิธีต่อไป ถ้าดวงไม่ดีขึ้น เราต้องหาสัตว์มาปล่อย หาสัตว์มาปล่อย การปล่อยสัตว์นั้นไม่ใช่ว่าเราจะนำไปปล่อยได้เลย การปล่อยสัตว์นั้นถ้าจะทำให้ถูกวิธี คือไปหาพระผู้ทรงศีลผู้กล่าวถึงสวรรค์ได้กล่าวถึงพระอินทร์พระพรหมเทพบุตรเทพธิดาพระแม่ธรณีคุณครูบาอาจารย์คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ ให้พระผู้ปฏิบัติ เราก็ต้องแต่งขันธ์ห้าขันธ์แปดไปให้พระกล่าวให้ แล้วก็เอาน้ำไปให้พระกรวดให้ด้วย กล่าวชื่อระบุชื่อนามสกุลของเราคนที่จะปล่อยสัตว์ จะปล่อยสัตว์ชนิดใดบ้างเราเกิดมาเรามีกรรมสัตว์ชนิดใดบ้างเรากินเนื้อสัตว์ชนิดใดบ้างตั้งแต่เกิดมา นี่แหละเราต้อง ปล่อยให้เขาถ้าเรากินสัตว์ ไม่มีเท้าคือปลาเราก็ต้องปล่อยปลาทดแทนเขาเยอะๆปล่อยเป็นร้อยตัวก็ได้เป็นถุงใหญ่ๆก็ได้ ปล่อยตัวเล็กๆก็ได้ไม่ไม่ไม่ต้องปล่อยตัวใหญ่ การปล่อยสัตว์นั้น ปล่อยปลานั้นไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยได้ทุกอย่างแต่ทุกวันนี้ เราจะปล่อยกันไป ทุกอย่างบางคนก็แนะนำให้ปล่อยปลาไหลบ้าง แต่ถ้าปล่อยปลาไหลเนี่ยไม่ค่อยดีดวงเราจะจมเพราะว่า ปลาไหลนะมันอยู่ในโคลน ดวงเราก็จะไม่ เฟื่องฟูขึ้นนี่แหละเราต้องปล่อยหาสัตว์ที่ ลอยขึ้นมา บนน้ำบ่อยๆคือ มีหนทางเดียวคือ ปลานิลปลาในปลา ยี่สบปลานวลจันทร์ไปอย่างนั้นต้องปล่อยปลาขาวๆปลาดุกปลาช่อนนี้ก็ ท่านไม่ให้ปล่อยเพราะว่า นานๆมันจึงขึ้นมาครั้งหนึ่ง ต้องปล่อยปลาที่ลอยขึ้นมาเหนือน้ำอยู่บ่อยๆดวงเราก็จะได้ เฟื่องฟูขึ้น ดวงก็จะดวงของเราก็จะดีขึ้นปลาไหลเนี่ยมันอยู่ในตม อยู่ในโคลน มันไม่ขึ้นมาสักทีนี่แหละ ส่วนใหญ่เราจะนิยมเอาไปใช้คือมันลื่นมันไหล ดวงของเราก็จะไหลมาเทมาไม่ใช่อย่างนั้น การปล่อยสัตว์เราต้องปล่อยให้ถูก ปล่อยปลาที่ ลอยขึ้นมาหลังน้ำ บ่อยๆมีปลานิลปลาในปลา ยี่สบปลานวลจันทร์ปลาตะเพียนเท่านั้นแหละ เรานำไปปล่อยจึงจะดี ดวงของเราจะดีขึ้น แล้วก็ ถ้าเรามีกรรม ต่อสัตว์ สี่เท้า เรากินสัตว์สี่เท้ามาเยอะเช่นสุกรบ้างเช่นโคกระบือบ้างเรากินสัตว์สี่เท้า มาเยอะเราก็ต้องปล่อยทดแทนให้เขา ปล่อยทดแทนให้เขาให้ จิตวิญญาณเขาจะได้มาไม่มาทำโทษเรา เราต้องให้พระเป็น ผู้กล่าวให้ กล่าวลดโทษลดกรรมให้กับกับเรา แล้วก็ถ้า เรามีกรรมสัตว์สองเท้าเราก็ต้องหาสัตว์สองเท้ามาปล่อยเรา กินเป็ดกินไก่เยอะแล้วก็มีกรรมคนไหนมีแฟนเยอะๆอย่างนี้ก็ต้องหาสัตว์สองเท้ามาปล่อย มาปล่อย ทดแทนในวันเกิดของเรา การปล่อยสัตว์นั้นต้องให้พระกล่าวระบุชื่อนามสกุล ขอ วิงวอนถึงเบื้องบนสวรรค์ขอให้ ลดโทษลดกรรมให้กับคนที่ปล่อยสัตว์ในครั้งนี้ขอให้สัตว์ ขอต่อเบื้องบนสวรรค์ขอมาสิงสถิตให้สัตว์ ทั้งหลายเหล่านี้ ให้เอาเคราะห์เอาเข็ญเอาสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้าย เสนียดทุกอย่างออกจากร่างจากกายเราไปให้ดวงเราดีขึ้น ให้สัตว์เอาเคราะห์ไปด้วยนี่แหละต้องกล่าวให้บนสวรรค์มาเป็นสักขีพยานให้ ในการปล่อยสัตว์ดวงของเราก็จะดีขึ้น อันนี้สำหรับการปล่อยสัตว์ ถ้าคนไหน จะปล่อยก็ต้อง แต่งขันห้าขันแปดใส่ชุดขาว ทำพิธีให้พระกล่าวเป่าสเคเทวดาให้ แล้วก็เป่าสเคเทวดาเสร็จแล้วก็อุทิศส่วนกุศล แผ่เมตตาให้ อุทิศส่วนกุศลไปแล้วก็บอกกล่าวให้สัตว์ ทั้งหลายให้เอาเคราะห์เอาเข็ญเอาสิ่งไม่ดี ของโยมคนนี้ให้ให้ท่านทั้งหลายเอาไปให้หมดในวันนี้ ในเมื่อ โยมคนนี้ได้ปล่อยพวกท่านไปก็ขอให้ดวงของโยมคนนี้ให้ดีขึ้น อันนี้ก็สำหรับพระเป็นคนกล่าว กล่าวกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ขออาราธนานิมนต์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นสักขีพยานให้ ในการปล่อยสัตว์ของเรา ไม่ใช่ว่าเราจะไปปล่อยด้วยตนเอง ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ทำอะไรไม่มีครูบาอาจารย์ จะทำด้วยตนเองนี่แหละเราอย่าทำด้วยตนเอง ถ้าเราจะแก้เคราะห์เราจริงๆเราต้องไปหาพระผู้ทรงศีลผู้กล่าวภายในได้ กล่าวถึงพระอินทร์พระพรหมเทพบุตรเทพธิดาพระแม่ธรณี ได้ แล้วก็ขอวิงวอนท่านลงมาช่วย แล้วก็ขอให้ สัตว์ทั้งหลาย เอาสิ่งชั่วร้ายออกจากร่างกายของคนที่ปล่อยสัตว์นี้เอาไปให้หมด เมื่อปล่อยแล้วก็ขอให้ดวงดีขึ้น เมื่อเวลาปล่อยนั้นก็ต้องพระต้องเป็นคนกล่าวให้ด้วย ถ้าปล่อยสัตว์ สี่เท้าอย่างนี้ก็ต้อง พระก็ต้องกล่าวให้อ้าวถ้า โยมคนนี้ได้ปล่อยสัตว์สี่เท้าจำนวนหนึ่งตัวหรือสองตัวก็ว่าไปขอให้ สัตว์สี่เท้านี่เอาเคราะห์เอาเข็ญเอาสิ่งไม่ดีของโยมคนนี้เอาไปให้หมด ถ้าโยมคนนี้ จะดวงดีขึ้นก็ขอให้ท่าน ไปทางทิศตะวันออกทิศเหนือถ้าดวงของโยมคนนี้ยังไม่ดีขึ้นก็ขอให้ท่านไปทิศตะวันตกทิศใต้ นี่แหละ ให้เป็น สิ่งบอก เหตุให้เราด้วย แล้วก็นกก็เช่นกัน เมื่อเราจะปล่อยนกก็ บอกให้นก ถ้าโยมคนนี้ดวงของโยม ดวงของโยมคนนี้จะดีขึ้นก็ขอให้ท่านบินไปทิศตะวันออกทิศเหนือ ถ้าดวงของโยมคนนี้ยังไม่ดีขึ้น ก็ให้ ท่านบินไปทิศตะวันตกทิศใต้นี่แหละ ถ้าเราปล่อยนกการปล่อยนกนั้นไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยได้ทุกนก ไก่นี้ก็ไม่ควรปล่อยในทดแทนในวันเกิด นกเขานกพิราบอย่างนี้ก็ไม่ควรปล่อย ปล่อยนก กระจิบกระจาบหรืออะไรนก ตัวเล็กๆได้ทุกอย่าง เวลาเราปล่อยสัตว์ จำสัตว์สองเท้า ปล่อยปลาก็เช่นกันแล้วก็ต้อง ปลาหลดปลาไหล ปลาช่อนปลาดุกท่านไม่ให้ปล่อยทดแทนในวันเกิด นี่แหละ เราก็มีวิธีการปล่อยสัตว์ ให้พระกรวดน้ำให้ก่อนแล้วก็ค่อย เราก็เอาน้ำไป กรวดไปหยาดฝากฝังพระแม่ธรณี แล้วก็เราก็เอามากราบลงสามครั้งแล้วก็เอาสัตว์ไปปล่อย เราต้องปล่อยในที่โล่งๆไม่มีต้นไม้ให้ ต้นไม้อยู่ไกลๆ เวลาจะปล่อยเราก็ต้องหันหน้าไปทิศตะวันออก ยกสัตว์ขึ้นอธิษฐานเมื่ออธิษฐานเสร็จเราหันหน้าลงทางทิศใต้ นั่งคุกเข่า แล้วก็เอาสัตว์ ปล่อยหรือจะปล่อยนกแล้วก็เปิดกรงให้สัตว์บินออกไป หรือปล่อยสัตว์สี่เท้าอย่างเช่นเราหาสัตว์สี่เท้าไม่ได้แล้วก็ต้องเอาเต่าทดแทน อธิษฐานแล้วก็หันหน้าลงทางทิศใต้แล้วก็เอาเต่าวางไว้ ทางทิศใต้แล้วก็ ลุกเดินมามากราบตรงที่เรา ทำพิธีแล้วก็ไปมองดูมันจะไปทางทิศไหน สัตว์ไปทิศ ตะวันออกทิศเหนือดวงของเราก็จะดีขึ้นถ้าสัตว์ มันบินหรือคลานไป ทิศตะวันตกทิศใต้หมายความว่าดวงเรายังไม่ดีปลาก็เช่นกันเราปล่อยในสระน้ำ เราต้องไปอยู่ฝั่งทางทิศเหนือก่อน ฝั่งทิศเหนืออยู่ตรงกลางสระ ถ้าสระสี่เหลี่ยม เมื่อจะปล่อยก็ หันหน้าไปทิศตะวันออกยกสัตว์สัตว์คือปลาอธิษฐานก่อนอธิษฐานให้ปลาเหล่านั้นเอาเคราะห์เอาเข็ญเอาสิ่งไม่ดี ให้เอาไปให้หมด แล้วก็หันหน้าลงมาหาสระหันหน้าลงมาทางทิศใต้ต้องไปอยู่ฝั่งทางทิศเหนือ จึงจะหันหน้าลงทางทิศใต้ได้ เมื่อจะปล่อยจริงๆก็หันหน้าลงหาสระ หันหน้าลงทางทิศใต้แล้วก็ปล่อยไป เราต้องสังเกตดูถ้าปลา เวลาเราปล่อยลงไปแล้วถ้ามันไปฝั่งสระทางทิศตะวันออก ฝั่งสระทาง ทิศเหนือ นั่นแหละคือหมายความว่าดวงเราดีขึ้นถ้ามันลอยลงตรงกลางสระ น้ำคือลงทางทิศตะวันตกทิศใต้หมายความว่าดวงเราไม่ดีต้องสังเกตให้ดีเวลาปล่อยสัตว์ นี่แหละเราทุกวันนี้เราปล่อย ปล่อยกันง่ายๆปล่อยแบบไม่มีอาจารย์ปล่อยร้อยครั้งพันครั้งเราก็ไม่หลุดพ้นจากกรรม ชาติไหนภพใดเราก็มีกรรมต่อสัตว์ทุกชาติเพราะว่าเราไม่ผ่านผู้ทรงศีล ให้ผู้ทรงศีลผู้ปฏิบัติทำความเพียรเป็นคนแก้ให้ ชาติไหนภพใด ขอฟ้าดินมาเป็นสักขีพยานเราก็จะได้หลุดพ้นจากบ่วงแห่งกรรม นี่แหละถ้าดวงเรา ปล่อยสัตว์แล้วยังไม่ดีขึ้นคือหมายความว่า วิธีต่อไปคือตัดกรรมใหญ่ ตัดกรรม พูดอย่างง่ายๆก็คือเสียเคราะห์ใหญ่ทำกระทง เก้าห้อง เปลี่ยนหุ่นกับพยากรรม เยอะๆ ร้อยกว่าตัว เปลี่ยนหุ่นกับพยากรรมนั่นแหละต้องให้พระเป็นคนสวด ถอดให้ เป็นคนตัดกรรมให้กรรมใหม่กรรมเก่าให้ กรรมเหล่านั้นมันพ้นไป ชาติไหนภพใดก็ขออย่าให้กรรมเหล่านั้นมาติดตามเราอีกในทุกชาตินี่แหละคือ เราวิธีเราแก้กรรม แล้วก็ตัดกรรมยังไม่ดีขึ้นคือหมายความว่า เราถูกคำสาปเขาแล้ว เราถูกคำสาปเมื่อถูกคำสาปแล้วจะสร้างไม่ลุกปลุกไม่ขึ้น ทำอะไรก็ไม่เจริญก้าวหน้า ต้อง ไปให้พระเป็นคนกล่าวคำสาปให้ มีหลายสิ่งหลายอย่างพระครูจะ พูดให้ฟังแค่นั้นคือหาดอกบัวไปแก้ถอนคำสาป ให้พระผู้ทรงศีลผู้กล่าวภายในได้เท่านั้น ถอนคำสาปให้เราเราจึงจะหลุดพ้นถ้าพระไม่ ปฏิบัตินี้กล่าวสวรรค์ลงมาไม่ได้เราก็จะถอนคำสาปไม่สมบูรณ์นี่แหละ ต้องหาพระที่ปฏิบัติเคร่งในศีลในธรรมเท่านั้นที่จะถอนคำสาป ในทุกชาติทุกชาติได้ที่เขาได้สาปแช่งเรา เกิดชาติไหนภพใดก็สร้างไม่ลุกปลุกไม่ขึ้นทำอะไรก็พังพินาศไปหมด นี่แหละเราถูกคำสาปเขาแล้ว บางคนก็ แก้เหล่านี้ยังไม่ดีขึ้นก็หมายความว่าบุญบวชเรามันเยอะนี่แหละ แต่ละครั้งแต่ละครั้งมีแต่อุปสรรคเดี๋ยวก็ ถูกรถชนบ้างถูกอุบัติเหตุ เรื่องราวต่างๆทุกมีทุกอย่าง บางคนมีบุญบวชก็มี ต้องไปแก้ คือ ไปบะบวชพูดอย่างง่ายไปบะบวชหาพระพุทธรูปไปบะบวชในพระศาสนาให้พระเป็นคนกล่าวให้ ทุกอย่างมีผ้าไตรด้วยไปบะบวชให้พระกล่าวให้ แต่ช่วงนี้เรายังไม่พร้อมเราต้องเอาพระพุทธรูปไปแทนให้พระเป็นคนกล่าวให้ ขอเปลี่ยนตัวไว้ก่อน เมื่ออายุมากขึ้นถ้าพร้อมเมื่อไหร่จึงจะบวช ในช่วงนี้เอาพระพุทธรูปมาทดแทนก่อนนี่แหละ ถ้าคนไหน มีแต่อุปสรรคไม่ดีขึ้นบางคนก็มีบุญบวชเยอะ ไม่ได้บวชในพระศาสนาก็มีอันเป็นไปสร้างไม่ลุกปลุกไม่ขึ้น ทำอะไรก็ไม่เจริญก้าวหน้านี่แหละวิธีแก้ดวงของเรา มันมีหลายวิธีเช่นกันบางคนก็ ญาติมาทำโทษนี่แหละ ถ้าดวงไม่ดีขึ้นคือทำบุญให้ญาติคือทำบังสุกุลให้พ่อให้แม่ของเรา ให้ท่านได้ไปเกิดไปขานให้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบให้ไปจิตวิญญาณของท่านเป็นอิสระ เราต้องทำบุญให้ท่าน ท่านก็จะปล่อยวางเราเราก็จะอยู่เย็นเป็นสุขไม่มีเคราะห์เข็ญไม่มี สิ่งชั่วร้ายในร่างกายเพราะว่าท่านจะช่วยเอาไปให้หมดเมื่อเราทำบังสุกุลให้นี่แหละ วิธีแก้แก้ดวงของเราก็มีแค่นี้ ถ้าแก้ทั้งหมดนี้ยังไม่ดีขึ้นหมายความว่าเราแก้ไม่ถูกจุด นี่แหละต้องหา ผู้บำเพ็ญเพียรเท่านั้นพระที่ปฏิบัติบำเพ็ญเพียรเท่านั้นเป็นคนแก้ให้ เราจึงจะหลุดพ้นจากบ่วงแห่งกรรมเหล่านี้ได้ดวงของเราก็จะดีขึ้น การเงินการงานการค้าการขายก็ดีขึ้นโชคลาภเงินทองก็จะไหลมาเทมา นี่แหละ เป็นสิ่งที่ดีให้กับตัวเราเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราต้องแก้ดวงของเราวิธีนี้ถ้าคนไหน มีแต่อุปสรรคเกิดมาเป็นมนุษย์ มีแต่ความทุกข์ยากลำบากนี่แหละต้องต้องแก้ดวงแก้กรรมของเรา เราก็จะดีขึ้นชีวิตชีวาก็จะดีขึ้น ทำมาค้าขายก็จะ ได้ผลกำไรนี่แหละ เราต้อง พยายามแก้ให้ดวงของเราดีขึ้นทุกคนสำหรับทุกท่าน ดวง แต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันบางคนก็ดวงดีตลอดเพราะว่ามันเกี่ยวกับบุญเก่าของของเขา บุญเก่าที่ติดตามมาเกิดในชาตินี้มีแต่ดวงดีโชคดีนั่นแหละแต่ว่าคนเรา ไม่ใช่ว่าจะดวงดีตลอดมันก็มี ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกับน้ำทะเลหนุนนั่นแหละ ยามกลางคืนน้ำก็ขึ้นนะตอนเช้ามันก็ ลดลง เหมือนกับน้ำขึ้นน้ำลงดวงของเราแต่ละคน ไม่ใช่ว่าจะดีตลอด สักวันใดวันหนึ่งก็ดวงก็จะลงลงแล้วก็ไม่ ไม่รู้ว่าปีไหนดวงจะดีขึ้นเท่าเดิม สิ่งเหล่านี้เราก็ พยายาม ติดตาม คนเราเกิดมา มีกรรมกันทั้งนั้น ดวงสำหรับดวงนั้นแล้วแต่ดวงของใครของมัน คนไหน ดวงดีก็จะคนนั้นก็จะมีโชคอยู่ตลอดคนไหนดวงไม่ดีก็ ดวงก็จะตกหาเงินหาทองมาใช้ก็จะไม่มี ตกระกำลำบากอยู่ตลอดทั้งชาติ พระครูก็ ไม่อยากจะพูดมากเดี๋ยว คลิปต่อๆไปเราก็ต้องติดตามวันนี้พระครูก็ ขออวยพรให้ทุกท่าน นะ ทุกๆครอบครัวได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขให้มีโชคลาภ ให้เป็นคนรวยๆ ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเป็นล้านล้านบาท ขอให้ดวงดีขึ้นการเงินการงานการค้าการขายให้ดีขึ้นโชคลาภเงินทองก็ไหลมาเทมา ไปกับรถกับเรือก็ขอให้แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวง ให้อายุยืนยาวถึงร้อยปี อย่าเพิ่งสิ้นชีวิตง่ายขอให้ได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้กับตนเองมากๆขอให้ทุกท่านได้เห็นผลสำเร็จในทุกสิ่งทุกประการนึกสิ่งใดขอให้ได้สิ่งเหล่านั้น ขอให้สมหวัง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสาธุสาธุสาธุ